ปล่อยความคิดทิ้งไว้ให้ใจไม่ต้องคิด ปล่อยชีวิตไปตามแต่โชคชะตา ปล่อยความหลังฝังใจ
พักผ่อนเยอะๆโอเคครับ
ให้มันร้างชา ปล่อยน้ำตาให้มัน
ปวดหัวนิดนึงนะทุกคนวันเนี้ย
หลั่งริน ปล่อยแม่น้ำให้ไหลร่วงไปจนสุดสาย ปล่อยใบไม้ทิ้งใบร่วงลง
เนี่ยพอมันจะเหี้ยมันก็มาเหี้ยแบบเนี้ยเลยเอาจริงๆ
พื้นดิน ปล่อยให้นกหลงทาง ได้กางปีกบิน ไปตามเสียงที่ได้ยินในใจ
เล่นบาคาร่าได้ไหมเล่นไม่ได้ค่ะเล่นไม่ได้นะ มีใครขึ้นต่อไหมไม่รู้ว่าพี่ซีจะขึ้นต่อหรือเปล่าออินนี่ไงออินแล้วเนี่ยเหลือเงินพันสี่เนี่ย
ปล่อยให้เธอได้เจอ ทางที่ดี ปล่อยให้เธอได้มี ชีวิตใหม่ ปล่อยให้การเฝ้ารอของเธอ ได้เจอจุดหมาย ปล่อยความรักนำทางให้เธอ ปล่อยความฝัน
สวยครับ
ของฉันให้เป็นแค่ความฝัน
มันชอบให้ออินอะช่วงเนี้ย
ปล่อยดวงจันทร์ให้ตามตะวันไม่เจอ ปล่อยความรักให้เป็น แค่คำเพ้อเจ้อ ปล่อยฉันให้ละเมอเดียวดาย
มันชอบให้ออินจริงๆนะ เป็นไรไม่รู้
ปล่อยให้เธอได้เจอ ทางที่ดี
มาสิ มึงมาสิ
ปล่อยให้เธอได้มี
เฮียจะลง stream แล้วเนี่ย
ชีวิตใหม่
วิเฮียสวย เฮีย
ปล่อยให้การเฝ้ารอของเธอ ได้เจอจุด
สองแสนเลยเหรอ
หมา ย ปล่อยความรักนำทางให้เธอ
เฮ้ยเอาดีๆเฮีย
ปล่อยความฝัน
เดี๋ยว เฮ้ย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 
ของฉันให้เป็นแค่ความฝัน ปล่อยดวงจันทร์ให้ตามตะวันไม่เจอ
เฮียเท่าไหร่อ่ะ
ปล่อยความร
เท่าไหร่อ่ะ
ักให้เป็น
อุ้ยกินไม่ได้กินไม่ได้เพื่อนนอน
แค่คำเพ้ อเจ้อ
กินไม่ได้เพื่อนนอน
ปล่อยฉันให้ละเมอเดียวดา
เฮีย
ย ปล่อยฉันให้ละเมอ
ลุ้นลุ้นเท่าไหร่อ่ะ เฮียวันนี้เสียเยอะแม่งได้คืน
เดียวดาย
เฮียถึงล้านไหมเนี่ย เฮีย อุ้ยแตกล้านไหม อุ้ยแปดแสน เวอร์ อุ้ย
ที่สุดก็เป็นได้เพียงความรักที่
เฮียสองล้านกำไรสองล้านแล้วเฮ้ย เฮีย
ที่สุดก็ไม่ได้เป็น
กินไม่ได้เพื่อนนอน
ฝั น เหน็ดเหนื่อยเฝ้าคอยประคองความรักเรื่อยมา
เฮีย เวอร์ เก้าแสน
แต่สุดท้ายก็ถึงเวลาต้องเลิก
หล่อนนั้นนะอายุเอาไว้และไม่เกินสาวสองหน้าตาท่าทางกะเทแถมมีเสน่ห์นะเป็นกองเจ้าของเดิมที่เคยครอบครองเขาปล่อยให้น้องมาได้ไงกันเจ้าของคนเดิมเขาปล่อยให้น้องมาได้ไงกันจำจันมาจ้าจริงใจมองใดก็รู้ว่าอันฟืนไฟคงไม่แหลกลานหน้าไปหน้าฝันพัวพันไหลดีแม่ห้างมหาเสน่ห์ที่กว่าสาวๆนักเรียนมอแม่ห้างจังเจ้าจับกว่าสาวๆนักเรียนมอ เอ้าโอ้น้องไอ้คือต่อเจ้าจำสาวแม่ห้างคนงามคำแพงเอ่ยเคยมีแฟนหน้าตาก็ธรรมดามาอื่นเลี้ยวนั่นลังเอ่ยเคยเปรี้ยวเคยปวนก็พ่อว่าก็เป็นตาขา ห่างใจไว้กะบ่ฟังไอ้น้องเอ่ยไอ้หวังเสือแม่ห้างคนไทย สบายใจได้เพียงได้ไกลพูดได้คุยสี่ซุยสุอะ ถึงเป็นเป็นแม่ห้างก็บ่ได้ห่างคือกระทอประสบการณ์จะคงมาพอตัวพี่นี่เนาะก็เลยนิยมนิยมนิยมอภิแสนนิยม อยากจองเป็นคู่สร้างสมแม่ห้างแม่สาวตะกมเป็นหนึ่งในร้านซาแรวแก้วตาถึงมีราคีผ่านมาไม่เป็นปัญหา ใดๆเลยปัญหาบ่มีบ่มีปัญหายังเลยเอาเด้าเด้าเด้า แม่ห้างน้ำมีดามมีดีอีดีเดอสมกา หน้าพี่คือสิ่งดีๆต้องการเคยตึก อะไรคนก็ตามสร้างมันบ่พังจำว่ามันบ่ห่างจังกะทอได้น้อง เรื่องชีวิตกับแม่ห้างแล้ว เอ๊ะเอ๊ะเออเออเออเดี๋ยวกูไปเฮียมึงใจเย็นดิวัน เฮ้ยเราขวานมา แทดแทด เยี่ยเวสวยเวสวยจัดแค่นั้นแหละแค่นั้นแหละ อยากจองโอ้ เหี้ย ไม่ห้างว่ะ เอ๊ะ ปัญหาบ่เมียบ่เมียปัญหายังเลย คำเอ้ยโอ้สาวแม่ห้างน้ำมีดำมีดีอีลีเดือสมกาหน้าพี่คือสิ่งที่ดีต้องการพ่อเคยถึกเจาะ ใหญ่มาหลายคนก็ตามสั่งมันบ่ปัง จังฟ้ามันบ่หังจังแค่ทอได้น้องเพีย แทดแทดแทดแถว เอ็ดเอ็ด เอ็ดเอ็ดก้าวหมุนคือกำไร เฮ้ยพอแม่ห้างหรือเปล่าพอแม่ห้างหรือเปล่าเลยแตกเนี่ยไอ้ชอ เฮ้ยเพลงมันว่ะ มาทำไมให้อายบ้านนาระนวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ราดีนาไปกับหนุ่มเมืองรวง น้ำตาลวง เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เพราะเดโมไอคิวเดโมแม่มึงนะไอสัตว์ คงจะโดนเขาทิ้งไปหรือไงเจ้า เฮ็ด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  วู้แม่งกดกลุ่มเลย อันดีกว่าคนซื้อโอ้ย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 ขอนขอนขอนมาแล้วไหลยังไงแล้วไหลโอ้ยไม่ไหลว่ะขอนไม่ไหลเชี่ยเกือบสามแสนไอ้สัตว์ เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเขียวมาแถวแรกได้ไหลเลยไอ้เขียวมาแถวแรก ไอ้เขียวไอ้เขียวไอ้เหี้ยเตี้ยไอ้สัตว์เตี้ยลงโอ้โหถ้าไอ้เหี้ยเตี้ยมาแล้วมึงเอ้ยมีสี่แสนกูบอกเลย ไอ้เชี่ย ไอสัตว์เตี้ยมันไม่ลงไอ้เหี้ยเนี่ย เฮ้ยไอเขียวมันไม่ได้เตี้ยดิไอฟ้าดิเตี้ยขอโทษกูเรียกผิดตัว ก็นะครับสำหรับใครนะครับที่ดูคลิปวิดีโอนี้จบแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้กับช่องวัยรุ่นตามทุนฮาๆด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้โบ๊ทหน่อยนะครับผมนะจะได้มีคลิปฮาของพวกเรานะครับเอชิวผมนะครับกับเอซีนะครับผมนะไว้ให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะครับผมนะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายจุ๊บ
นายจ๋า มีถั่วมาขายให้นายจ๋าแม่ตามกลับบ้านแล้วนั่นนาย เฮ้ยเฮ้ยเดินอยู่ในเกมแต่กูเดินขายถั่วโอ้ยโดนแม่ตีหัวยังไม่หายปวดวันนี้คอแห้งแดงน้ำเป็นหลายขวดตำรวจกูไม่เมากูไม่เอาไม่อยากตรวจนะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนผมไม่ใช่คนไม่ดีอ่ะดูดหมดปองบอกสตังค์ไม่มีอ่ะไม่อยากกลับบ้านบอกว่าโดนแม่ตีโอ้ยโอ้ยใครก็ได้ใครก็ได้ช่วยทีผมหลงทางเดินเข้าโรบินอ่ะบางอยู่ไหนผมจะซื้อโรตีอ่ะเอาเงินไทยไปเล่นเงินรูปีโอ้ยใครก็ได้ช่วยทีสาวๆผมไม่ยุ่งผมเป็นคนรักแฟงบุกเข้าสวนผักและขโมยฟักแฟงอ่ะอยู่บนสเล้งฟิลไล่กับมัดแตงเศรษฐกิจไม่ค่อยดีช่วงนี้มันคับแคง
เออบางบางบางซื้อถั่วได้ยี่สิบอร่อยแต่ยังไม่ครับโอ้ขายตังค์ให้สี่สิบ
เอ้ยนี่นะจะถุงเล็กไม่มีขายหรอกราคาแค่ยี่สิบนี่ถุงแค่แบบจุใจไปเลยนุ่มบุกสี่สิบ
ทางโอ้เขาถึงแยกนะบางแบบหยิบถั่วผสมเนื้อ
เฮ้ยไอ้หนุ่มนี่บางมาไกลตั้งแต่ขึ้นบกจะลงเรือ
ก็ได้มาแต่ขออร่อยไม่เค็มใหม่ขอเค็มเกลือ
ไหนจะ